ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ Investment Story นะครับ episode 20 นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ลงทุนอะไรดีนะครับวันนี้เรากลับมาพร้อมกับชายหนุ่มคนเดิมนะครับพี่นิดชัยพรครับพี่นิดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับภาคทศครับ
ครับผมครับวันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาคุยเรื่องการลงทุนว่าเศรษฐกิจแบบนี้จะลงทุนอะไรดีนะครับ
อืม
เมื่อ episode ที่แล้วครับพี่นิดครับ <coughs> เราคุยกันเรื่องการวางแผนเกษียณอย่างสบายใจนะครับให้เกษียณได้อย่างมั่งคั่งนะครับ
ครับ
ก็โอเคก็ได้คุยกันแล้วแหละว่าถ้าเราอยากจะเกษียณแบบนี้เราควรจะเตรียมเงินไว้เท่าไหร่1 2 3 4ทุกคนน่าจะพอรู้ละนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องของ
อืม
inflation มีเรื่องของเงินเฟ้อเกิดขึ้นมาเยอะมากเราพูดกันแบบหนาหูมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของเศรษฐกิจที่มันเริ่มฟื้นตัวเราทำให้เกิดเงินเฟ้อในอเมริกานะครับไม่ว่าจะต่อเนื่องจากทิศทางของรัสเซียของยูเครนที่อาจจะทำให้เรื่องของปัญหาอาหารเรื่องของปัญหาเรื่องพลังงานมีมากขึ้นทำให้เกิดเงินเฟ้อมากขึ้นดังนั้นไอ้เงินที่เราเก็บไว้เฉยๆยามเกษียณเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะลดลงได้เฉยๆเลยทั้งๆที่จริงๆเราวางแผนไว้ดีแล้วอันเนี้ยอยากจะถามพี่นิดว่าถ้าเราควรจะวางแผนยังไงครับพี่นิดที่จะให้เราอะสามารถแบบ
อืม
ฟันฝ่าอุปสรรคพวกนี้ไปได้อะครับเพื่อให้เราได้เกษียณอย่างสบายใจครับพี่นิด
ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้มาคุยกันเรื่องวางแผนนะซึ่งอาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งของผมนะ
ครับ
<laughs> เพราะปกติเนี่ยคนมอง
วันนี้มาแบบบุ๋มเลย
ก็จะเจอกันในเรื่องตลาดหุ้นเนาะ
<laughs> ครับ
ขอสไลด์แรกเลยครับ ขอสไลด์แรกเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยตอนนี้ผมก็คิดถึงตัวผมเองนะครับพักทศ
อืมครับ
เพราะว่าผมนี่ก็ใกล้แล้วนะผมก็อย่างเงี้ย
อุ๊ย ยังหนุ่มอยู่เลยพี่
<laughs> ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทาง แขก เนี่ยคนที่เฟลในการที่จะเก็บเงินสะสมเพื่อรับยามเกษียณเนี่ยมันมีอยู่4ข้อนะที่เราต้องระมัดระวัง
ครับ
แน่นอนครับก็คือใช้เงินเกินตัวอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับอันที่2เนี่ยก็คือออมเงินช้าก็คือไม่ค่อยได้ออม
อืม
นะครับคิดว่าเรามีเวลาในการทำงานเยอะเราไปเรื่อยๆนะครับผมว่า2ข้อนี้อาจจะเข้าใจง่ายหน่อย แต่อีก2ข้อฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยเอ้ยมันคืออะไรครับการวางแผนการเงินที่ดีนะครับ
โอ้
แล้วก็ในขณะเดียวกันการกระจายลงทุนเพราะว่าหลายคนก็จะบอกว่ากระจายไปก็แค่นั้นอ่ะเวลาตลาดหุ้นลงเนี่ยเจอเรื่องยูเครนรัสเซียลงหมดอ่ะ
ครับ ก็ลงหมด
หรืออะไรก็ลงหมด
<laughs>
นะครับ ฉะนั้นเราจะมาพูดฝั่งซ้ายกัน นะครับเราจะพูดฝั่งซ้ายกันขอสไลด์ถัดไป
ครับ อืม ครับ
ผมอยากให้ เรา มองในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอัตรามันอยู่ใน 2-3% โดยเฉลี่ย แม้ว่าช่วงนี้มันจะพุ่งขึ้นมาซึ่งพักทศก็คุยกับผมมาหลายเดือนแล้วนะว่ามันมาแน่มันมาแน่
ครับ ใช่ ครับ
แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม
3หรือต่ำกว่านิดนึง
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยประเมินความเสี่ยงของเงินเฟ้อต่อเงินในกระเป๋าเราเนี่ยอาจจะเรียกว่ามองมันเนี่ย ไม่ให้ราคามันเท่าไหร่เรื่องเงินเฟ้อ แต่
อืมใช่ใช่
ยกตัวอย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าถ้ามีเงิน1ล้านเนี่ย ผ่านไป10ปีด้วยอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยเพียงแค่ 3% นะตัวเลขเตี้ยๆนะ
ครับ
ผ่านไป10ปีเนี่ยเงินล้านหนึ่งของเราเนี่ยเหลือแค่ 740,000
โอ้ ถือเงินเฉยๆนี่เงินหายไปเลยนะพี่
รายได้ ที่เราบอกว่า 50,000ถูกต้อง นะครับ 25%
อืม
นะครับเหมือนเงินในกระเป๋าเราหายไป 25% นะถ้าเราไม่มีการลงทุนนะเราอยู่เฉยๆนะเก็บไว้ในบ้านนะ
ครับ
แล้วรายได้ของเรา
อืม
50,000 บาทวันนี้นะครับผ่านไปเนี่ย10ปีเนี่ยจะเหมือนกับรายได้เรามีแค่รายได้แค่ 37,000
อืม
แล้วถ้าผ่านไป20ปีเนี่ยโอ้โหมันเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับ เงิน1 ล้านเนี่ยเหลือ
ครับ
550,000
อืม
รายได้ 50,000 เนี่ยถ้าไม่ถูกปรับเงินเดือนเลยนะ ทำอะไรไม่ได้เนี่ยเหมือนกับท่านวางแผนไว้ว่าจะมีเงินเกษียณ 50,000 บาทจากวันนี้ไปจนถึง20ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
พอถึงเวลาท่านเกษียณจริงๆไอ้20ปีอ่ะ เหลือกำลังซื้อแค่ 27,000
อืม
แสดงว่าเราตั้งเป้าเกษียณเนี่ยว่าปลายเกษียณแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้เข้ามาแล้วใช้เนี่ยเดือนละ
โอ้โฮ
50,000 มันอาจจะไม่ได้แล้ว
ครับโอ้
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเราจบมหาลัยเนี่ยอายุ 20เราไปเกษียณเนี่ยปกติก็คือ60หรืออาจจะไป
ครับ อืม
ก็65 ฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาของการออมของเราการทำงานของเราเนี่ยมันมีช่วงเวลาแค่40ถึง45ปี
ครับ อืม ใช่
นะครับฉะนั้นหลายคนประเมินต่ำไปนะความเสี่ยง
อื
กับเงินในกระเป๋าเรานะครับฉะนั้นตรงนี้เราต้องวางแผนให้ดีละ
ม ครับ โอ้ครับพี่นิดครับอย่างเดือนepisode ที่แล้วเนี่ยเรามีการคุยกันว่าโอเคเวลาเราต้องวางแผนอะว่าเราจะเกษียณหลังจากเกษียณแล้วเราอยากมีรายได้ปีละเท่าไหร่ประมาณอย่างนั้นนะครับดังนั้นจริงๆแล้วเราก็พูดกันว่าโอ้โหจริงๆแล้ว
ครับ
ไอ้ที่ก่อนเกษียณเนี่ยก็คิดหนักแล้วนะ ไอ้หลังเกษียณเนี่ยคิดหนักเข้าไปอีกเพราะว่ามีโอกาสที่จะ
ครับ คิดหนัก
ไม่ยอมจากไปในโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยยังอยากจะอยู่ต่ออย่างเงี้ยครับ คือดังนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่าเอาง่ายๆเราไม่ต้องคิดณปัจจุบันนะเราคิดว่าเราวางแผนดีแล้วเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยเราอาจจะอยู่อีกต่ออีก30ปีหรือมากกว่า30ปีด้วยซ้ำ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เอาเรื่องของเงินเฟ้อเอามา
ใช่
คำนวณในการวางแผนเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ที่เราเคยคิดว่าเราจะเกษียณอะไรนะเกษียณแบบเกษมนี่ อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
อ่า
ใช่ไหมครับพี่นิดแล้วจริงๆทุกวันนี้พี่นิดอย่างฝากเงินอย่างเงี้ยเอาง่ายๆฝากเงินนะดอกเบี้ยเต็มที่1%ไม่เกินอะ
ต้องครับ ใช่ ครับ
เจอเงินเฟ้อเข้าไปเนี่ย3-4%นี่เผลอๆเนี่ยโดนเงินเฟ้อเข้าไปอย่างเงี้ยจบเลยจริงๆนะครับพี่นิด
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องตอนนี้เราต้องคุยกันยาวๆนะ
ดังนั้นเนี่ย คิดว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
ซึ่งก็ดีครับตรงที่ว่า จากการสำรวจเนี่ยของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโอ้โหคนตื่นตัวเยอะมากเรื่องการลงทุน
อืม ครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือพอเข้ามาในตลาดทุนหลายคนบอกเข้ามาแล้วเจ๊ง
ใช่ใช่
ถือเงินสดเฉยๆดีกว่า
ใช่
วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะเวลาเราลงทุนเราสร้าง portfolio เนี่ยเราควรจะสร้างมัน
โอ้โหดีเลยครับพี่นิดครับ
โอเคขอสไลด์หน้าถัดไปครับ ครับตอนนี้ก็บอกว่าในชีวิตของการทำงานคนเนี่ยก็แน่นอนแหละช่วงแรกเนี่ยเราตำแหน่งเล็ก รายได้
อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องซื้อบ้านซื้อรถต้องสร้างครอบครัวโอ้โหช่วงนี้เนี่ยเงินออมน้อยแต่ช่วงเวลาที่พอเราอายุอยู่ในระหว่าง35นะครับไปจนถึงใกล้ๆจะ60เนี่ยโอ้โหช่วงนี้คือเราเริ่มมีตำแหน่งงานที่ใหญ่ขึ้นรายได้ที่ดีขึ้น
ครับ
มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเร่งการออมให้มากที่สุด นะครับสูตรของฝรั่งเขาบอกว่าทุกเดือนที่คุณมีรายได้เข้ากระเป๋าเนี่ยคุณควรจะออมไว้
ครับ
15%
อืมใช่ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในช่วงของวัยจบมาใหม่ๆแล้วเริ่มทำงานแล้วเริ่มแต่งงานโอ้โหมันยากนะ
ใช่
บางคนบอก
ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นพี่
อย่าพูดถึงออมเลยตอนนี้ยังไม่พอเลยต้องไปกู้เพิ่มเลย
เอาใช้หน้าให้ถึงหลังอ่ะ
<laughs> นะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพที่เราควรจะต้องเริ่มวางแผนนะครับ
อืมอืม
ขอสไลด์หน้าถัดไปครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ผมก็สังเกตว่า อย่างนี้ครับ ก่อนที่เราจะออกเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เราต้องคำนึงถึงนะ
อืม
เราขับรถถ้าชนไปเอาให้มันมีความเสี่ยง
อืม
บ้านเราเนี่ยเราอยู่ๆแล้วเฮ้ยถ้ามันมีเพลิงไหม้เฮ้ยมันก็มีความเสี่ยง ถ้าตัวเราเนี่ยสร้างรายได้เป็นคนเลี้ยงครอบครัวอยู่ๆเราจากไปเฮ้ยมันก็มีความเสี่ยง
อืมใช่เลยครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงหลายอย่างอยู่รอบตัวเราเลยภาคเคยสังเกตไหมครับว่าภาคเป็นคนดูอเมริกันฟุตบอลไหม
ดูครับชอบมากเลยพี่
ถ้าสังเกตไหมอ่ะ ทีมที่ได้แชมป์ NFL อ่ะโดยส่วนใหญ่ทีมรับดีที่สุด หรือทีมบุกดีที่สุด
หลังๆเนี่ยทีมรับมาตลอดเลยครับ4-5ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเอาเฉพาะง่ายๆที่เข้าซูเปอร์โบว์นะพี่เราเริ่มเห็นมีทีมรับเก่งๆเนี่ยเข้ามาชิงซูเปอร์โบว์เยอะมาก
ครับ ใช่
ครับต้องยอมแล้วคนที่ได้เนี่ย
ใช่ผมสังเกตหลายปีเลย ครับ
ใช่ใช่
ผมสังเกตหลายปีเลยเวลาเขาโฆษณาทีมที่จะเข้าชิงนะ จะมีอยู่สองฝั่งเนี้ยเสมอเลย ทีมหนึ่งเป็นทีมที่ทำแต้มทีมบุกได้มากที่สุดอันดับหนึ่ง
ใช่
กับอีกทีมหนึ่งที่เป็นคู่ท้าชิงเนี่ยเป็นทีมที่แบบเกมรับเหนียวที่สุดแต่สุดท้ายมันจบเนี่ยแชมป์ของอเมริกันฟุตบอล
ทีมรับ ยอด ใช่
NFL โดยส่วนใหญ่มาจากทีมรับ
ใช่ครับ
หรือแม้แต่ ภาคลองดูบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก
อืม
ทีมที่อยู่หัวตารางเนี่ยภาคสังเกตไหม เขาไม่ค่อยแพ้นะ
ใช่ครับ
เออเขาไม่ค่อยแพ้นะทีมลิเวอร์พูลทีมเชลซีเขาไม่ค่อยแพ้นะ ฉะนั้นเนี่ย
ใช่
คิดว่าก่อนที่เราจะออมเนี่ยนะเรา ป้องกันความเสี่ยงเราก่อนประกันชีวิตเราซื้อหรือยัง
อืม
ถ้าไม่ซื้อเนี่ยปรึกษาทางแบงก์กรุงเทพได้
อืม โอ้ใช่ครับอันนี้
ครับประกัน
พี่นิดไม่ได้ขายยอมผมบอกก่อนอันนี้พี่นิดไม่ได้ขายประกันนะฮะแต่ว่า
ประกันรถ ผมไม่ขายประกัน
คือ
อืม
<laughs> แต่ว่าจริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆถ้าในนามของธนาคารนะครับเราต้องยอมรับว่าประกันเนี่ยหลายๆคนชอบมองว่าโอ้โหอะไรๆก็จะมาขายประกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย ขอบคุณพี่นิดที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาพของประกันจริงๆอ่ะเหมือนเราขับรถอะครับพี่นิด เวลาเราทำประกันรถเนี่ยถามว่าพี่นิดทุกวันนี้พี่นิดถ้ามุดขับรถชนนะครับพี่นิดกังวลไหมฮะ
ครับ กังวลสิ
แล้วต้องแล้วกลัวไหมครับว่าสมมติต้องขับรถชนแล้วต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ต้องไปรับผิดชอบ
กังวลสิ ว่าโอ้โหถ้าแบบ เขาไม่ได้เสียชีวิตนะ แล้วเขาต้องรักษาเนี่ยโอ้โหเรากังวลเยอะเลย
โอ้ ครับ แต่พี่นิดรู้ไหมครับว่าถ้าทำประกันอย่างทำประกันรถยนต์อย่างเงี้ยครับ เราเนี่ยมีความคุ้มครองให้บุคคลที่สามหรือให้คู่กรณี อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าพี่นิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราอะแทบไม่ได้ควักเลยนะครับบริษัทประกันเนี่ยจ่ายให้เลย
ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างเงี้ยคือต่
ดี
อไปพี่บอกว่าโอเคแต่เราก็ไม่ใช่บอกว่าเรามีประกันรถแล้วเราจะขับซิ่งแหลกถูกไหมฮะแต่อย่างน้อย
ครับ <laughs> ผมไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
แต่เราก็ยังต้อง
หรือว่าผมเคยเจอลูกค้าถามผมอย่างนี้ครับ คุณชัยพรประกันรถเนี่ยปีเท่าไหร่ สมมติเราบอกอ๋อปีหนึ่งผมจ่ายครับประมาณสัก28,000
อืม
30,000ครับ แล้วคุณประกันชีวิตตัวคุณเองคุณจ่ายเท่าไหร่
ใช่ ใช่นั่นแหละครับ
โอ้ผมอึ้งเลยนะผมอึ้งเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าคุณคิดว่าราคารถมากกว่าชีวิตคุณเหรอ
อันเนี้ย ใช่ครับ
เออโอ้โหผมฟังปุ๊บผมแบบเออใช่ว่ะใช่ว่ะ
จริงๆครับ ใช่ไหมแล้ว
นะ
กราฟเมื่อกี้ที่พี่นิดพูดเห็นไหมครับตัวเราอ่ะเป็นคนรันเงินให้กับครอบครัวถูกไหมครับเป็นคนรันเงินให้กับตัวเองดังนั้นถ้าตัวเราเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วใครจะเป็นคนรันเงิน
ครับ
เนี่ยครับแต่ประกันชีวิตอ่ะมันบอกว่าโอเคมูลค่าตัวเราเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ฉะ นั้นคุณประกัน ใช่ฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าความเสี่ยงของคนรอบข้างเราเท่าไหร่แล้วก็มาทำซื้อทุนเข้าทุนประกันเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่อันนั้นก็เป็น
ใช่
part หนึ่งนะครับที่เราควรจะมีนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายๆตัวใช่ไหมครับพี่นิดที่จริงๆแล้วเราก็สามารถบริหารจัดการได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ใช่
ครับครับ
นะครับฉะนั้นพอเราปิดความเสี่ยงปิดให้หมดก่อน แล้วค่อยมาคิดเรื่องการออม
อืม อ๋อนี่แหละนี่คือหลักการ
นะครับนี่พอปิดความเสี่ยงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาดูภาพตัดภัยเลยครับว่าเวลาเราสร้าง portfolio เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถลงทุนได้เยอะมาก
ครับ
เราสามารถที่จะอ๋อเดี๋ยวขอสไลด์ย้อนหลังนิดนึงครับไม่น่า เวลาเราสร้าง portfolio เนี่ย หลายคนบอกว่าเฮ้ยลงทุนแล้วเจ๊ง
อืมครับ
ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ที่เราสามารถลงทุนได้ในปัจจุบันเนี่ยเยอะมาก ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำที่เราบอกว่าตั้งแต่ฝากแบงค์นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยแบงค์ใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
หรือว่าพันธบัตรหุ้นกู้บริษัทดีๆเอกชนเรตติ้งแบบ
อืมอืม
2A อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับใช่
หรือกอง REIT infrastructure ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเปิดเมืองเปิดประเทศ
อืม
หลายคนเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจนะครับไม่เข้าใจว่าเราพูดถึงแต่เรื่องสนามบิน LT เราพูดถึงแต่ โรงแรม เซ็นเทล มินเอราวัณ แต่ถ้าท่านสังเกตเนี่ยราคาหุ้นพวกนี้ขึ้นไปเนี่ยเทียบเท่ากับตอนก่อนเหตุการณ์ โควิดแล้วเมื่อ2
ใช่
ปีที่แล้ว
ใช่ไปหมดแล้ว
แต่ กองทุน REIT เนี่ย ถ้าเราเปิดประเทศแล้วเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาจริง พวกนี้ตอนนี้ยังหาร2
อืม
นะครับ ดังนั้นกลุ่มพวกนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเห็นเม็ดเงินและเป็นโอกาสนะครับ
อื
แล้วเมื่อเหตุการณ์มันกลับมาปกติเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้คืออะไรท่านจะได้เงินปันผลที่เราเรียกว่าแน่นอนเนี่ยแหละคือเงินปันผล
ม อา เออ
นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเราบอกว่าเสี่ยงเพื่อรวย
ครับ
ไม่เสี่ยงเลยมันก็ไม่รวยนะครับ
อืมใช่ครับ
ไม่เสี่ยงเลยก็ไม่รวยนะครับในขณะเดียวกันปลอดภัยเกินไปก็เงินเฟ้อก็ไม่พออีก
อืม
นะครับฉะนั้นต้องมีเสี่ยงบ้างสัดส่วนส่วนหนึ่งครับต้องเสี่ยงบ้าง
อืม
นะครับอย่างน้อย 20 25% 30% 40% ของพอร์ตต้องอยู่ในฝั่งซ้ายครับ
อืมโอเค
ฝั่ง
คือ
ซ้าย
ถ้างั้นเนี่ยพี่ฤทธิ์ก็จะบอกว่าเรากำลังพูดมาว่าโอเคเราต้องวางแผนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคือเราจะยอมให้แบบเงินเราเนี่ยไปอยู่นิ่งๆโอเคเงินคุณลดลงในอนาคตแน่นอนแต่พอคุณจะเริ่มลงทุนอย่างแรกเลยคุณต้องลดความเสี่ยงก่อน
ครับ ครับ ใช่
ลดความเสี่ยงที่อยู่รอบข้างแล้วก็รวมทั้งตัวคุณเองด้วยถูกไหมครับหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มที่จะหาแนวทางในการลงทุนละเพื่อให้เอาชนะเงินเฟ้อให้ได้แต่หลายๆคนก็ชอบบอกว่าพอจะเอาชนะปุ๊บฉันต้องลงในหุ้นเหรอมันก็ไม่จริงถูกไหมครับดังนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถแบ่งพอร์ตในการลงทุนเอาแบบทั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ อืม
safe safe แล้วก็แบ่งทั้งที่มันมีความเสี่ยงให้มันรวมอยู่ในพอร์ตเดียวกันถูกไหมครับก็จะสามารถทำผลตอบแทนได้อาจจะไม่ได้สูงมากเป็น10-20%หรือมากมายก่ายกองแต่มันก็มีโอกาสที่จะชนะเงินเฟ้อได้โดยเฉลี่ยถูกไหมครับพี่นิด
ครับ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วมันก็ทำให้เวลของเราเนี่ย
โอเค
มันก็ค่อยเติบโตอย่างมั่นคง
ครับ
มันไม่ใช่รวยเร็วจนเร็ว
อ๋
เพราะว่าการแผนของเราไปเกษียณเนี่ยมันต้องแบบค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง
อ ครับพี่นิดครับเราหมุนมาพอแล้วครับพี่นิดครับ
อ่า
ขอบูนิดนึงครับไหนไหนไหนจะเสี่ยงแล้วครับพี่นิด
เราไป เราไป เราไปหน้าสุดท้ายเลย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คนถามเยอะใช่ไหมภาคว่า
ใช่
ยูเครนรัส เซียเงินเฟ้อดอกเบี้ยอู้มันมาทุกอย่างเลยเหลืออย่างเดียวที่มันยังไม่มาคือเงินในกระเป๋าเรามันยังไม่มา
<laughs> ใช่
นะผมเลยบอกว่าปีนี้ถ้าดูนะครับสำหรับวิวของบัวหลวงเรามองยังไง
อืม
นะครับเราบอกว่าปีนี้ยังไงประเทศไทยก็ ไม่น่าจะมีอะไรเลวร้ายกว่านี้มาก
อืม
นะครับเรามองว่าเราก็ยังอยู่ในผาที่จะเห็นการฟื้นตัวแล้วอย่าลืมว่าผมยังย้ำอยู่เสมอว่าเราจะเห็นการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ แล้วเราก็จะเห็นการเลือกตั้งสสทั้งประเทศ
ใช่ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มันมี activity อย่างเงี้ยครับ การบริโภคการออกมาตรการกระตุ้นการทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมีผลหมด ต่อตัวเลขการจับจ่ายใช้สอย นะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนกลุ่มธนาคารภาคทศคุยกับผมมาโอ้โหจนเดี๋ยวนี้
ครับ
ลูกค้าถ้าฟังรายการเราเนี่ยรวยไปหลายคนละ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเรามาเนี่ยกลุ่มที่เอ้ยเงินเฟ้อสูง
เรา
แล้วเอ้ยดอกเบี้ยมันอย่าง นี้เศรษฐกิจมันโตไม่เยอะที่เราเรียกว่า stagflation เนี่ยก็บอกว่า3กลุ่มนี้ครับทนทานโรงพยาบาลกลุ่มพาณิชย์กลุ่มสื่อมีเดีย
อืม อืม
นะครับอยู่ในภาวะแบบนี้ทนทานได้ดี
อืม
นะครับ
โอ้โห
ที่เม็ดเงินเนี่ยน่าจะเข้าอย่างต่อเนื่อง
อืม
อยู่ ช่วงนี้
โอเคพี่นิดครับ ไอ้สาม
แล้วก็กลุ่มนึงอีกครับผม
ครับและไอ้สามกลุ่มพวกนี้เนี่ยคือยังงงนิดนึงว่าแล้วกลุ่มมีเดียเนี่ยมันจะได้รับผลดียังไงครับออกแบบว่าตอนประเทศเศรษฐกิจที่มันเริ่มดีขึ้นคนจะเริ่มหันกลับมาโฆษณามากขึ้นถูกไหมครับ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มีเลือกตั้งครับยังไงเราก็ต้องพึ่งพา
โอเค อืม ครับอ๋อ โอเคใช่ใช่ใช่ป้ายโฆษณาอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือกลุ่มที่ยังไงเรามองไปข้างหน้า แม้ว่าเราโอเคยูเครนรัสเซียเราไม่รู้หรอกว่าจบวันไหน
อืม อืม
คือตอนนี้ก็เจรจารอบที่5แล้วเราไม่รู้ว่าจะไปถึงรอบที่80หรือเปล่านะแต่ตอนนี้รอบที่ 5
ครับ <chuckles>
<laughs> นะครับแต่ว่าอย่างน้อยแหละโอเคมีจุดเริ่มต้นของการเจรจามันดีกว่า
อืม
ที่มันไม่มีโอกาสได้คุย
ไม่มีอะไร ครับ
นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันถามว่าธีมที่เราคุยกันมาแหละธีมมันไม่เปลี่ยนหรอกการที่มันจะไปโลกทศวรรษหน้า นะครับเรื่องการใช้ Data เรื่องการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะมี
อืม
noise นะครับเช่นชิ้นส่วนนู่นขาดหรือราคานู่นขึ้นราคานี่ขึ้นราคาทองแดงขึ้น
ครับ
แต่ธีมพวกนี้เมื่อวันมันเดินหน้าแล้วเนี่ย มันไม่ได้แล้ว
อืม
ชีวิตคนเราเคยใช้ เครื่องดูดฝุ่นประจำแล้ววันหนึ่งบอกว่าไม่ใช้แล้วเราจะมาเช็ดพื้นเอง ผมว่ามันไม่ได้
<chuckles>
มันใช่ไหม เราดู
ใช่ใช่
ทีวีเราดูมือถือเราดูอินเทอร์เน็ต มันไม่ได้แล้วสุดท้ายเราจะบอกเราไม่ดูแล้วอ่ะ นะครับฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็ยังน่าสนใจแล้วก็ตบด้วยที่เมื่อกี้ผมแตะนิดหนึ่งเรื่องกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน
ไม่ได้ อืมอืม
นะครับ
โอ้น่าสนใจ
ฉะนั้น ถามว่าตอนนี้เนี่ยยูเครนรัสเซียก็โอเคเรื่องหนึ่งแต่ผมว่ามัน price in เข้าไปในตลาดหุ้นค่อนข้างมากละ
ครับ
ค่อนข้าง
ครับ
ครับ
โอเคครับโอ้วันนี้ได้ทั้งบุญทั้งบู๊เลยนะครับจริงๆเราขาดหุ้น3ตัวตรงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้เราอุบไว้ก่อนนะครับผมว่าได้
ครับ ครับ
sector เนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับเพราะจริงๆใน sector เหล่านี้เนี่ยก็มีตัวเลือกไม่ยากนะครับเพราะว่าแบงก์เองก็มีตัวเลือกไม่เยอะนะครับก็น่าจะปาน่าไม่ใช่อย่าใช้คำว่าปาเป้าเลยไปค้นหาได้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ไม่กี่ตัว ใช่ ใช่
นะครับไปค้นหาได้นะครับวันนี้ผมบอกว่าเราโชคดีมากนะครับเราได้ในแนวทางในการวิชาการในการวางแผนตัวเองนะครับแล้วก็ในการวางแผนตัวเองเนี่ยภายใต้การวางแผนถ้าเราวางแผนไม่ดีเรา safe เกินไปเราก็อาจจะทำให้เงินเราหายได้ในอนาคตแต่ถ้าเราลงทุนมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เงินเราหายได้ในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นสิ่งที่ดีคือการวางแผนในการลงทุนที่ดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่นิดก็บอกแล้วว่าก็ควรจะต้องแบ่งบางส่วนลงในส่วนที่มันเสี่ยงๆบ้างแบ่งบางส่วนอยู่ในส่วนที่มัน safe safe บ้างนะครับแต่ในส่วนที่เสี่ยงนะครับจังหวะบู๊พี่นิดก็ บอก sector มาแล้วนะครับว่าเราควรจะบู๊อะไรนะครับในช่วงนี้จังหวะนี้นะครับดังนั้นก็เป็นจังหวะหนึ่งในส่วนหนึ่งของการลงทุนของท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับอย่าให้เอาทั้งหมดไปใส่อยู่ในความเสี่ยงเหล่านั้นถ้าเงินก้อนนั้นเราต้องการวางแผนตัวเองเพื่ออนาคตหรือเพื่อการเกษียณนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็น
ครับ
episode ที่ 20 นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ลงทุนอะไรดีผมต่อนิดนึงว่าเพื่อให้แผนในอนาคตเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับโดยเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพินิจชัยพรนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน
ครับ
episode หน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ